สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ให้เราเปิดพระคัมภีร์ของเรามาที่2โครินธ์บทที่5ข้อที่17นะครับ2โครินธ์บทที่5ข้อที่17ถ้าคุณจะเลือก ที่จะท่องจำข้อพระคัมภีร์ นี่ควรจะเป็นหนึ่งในข้อพระคัมภีร์โปรดของคุณนะ แน่นอนนะครับใครๆก็รู้จักยอห์นบทที่3ข้อ16หลายคนท่องกลับหลังก็ยังได้ แต่ผมอยากจะให้ข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่ง ที่อยู่ในใจคุณอยู่เสมอ เพราะข้อนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงความคิดของคุณเปลี่ยนแปลงประสบการณ์ชีวิตของคุณ และข้อนี้แหละที่จะทำให้คุณมีประสบการณ์กับพระเจ้าทุกวัน2โครินธ์บทที่5ข้อที่17อัครทูตเปาโลได้กล่าวว่า เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ ผู้นั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ในพระคริสต์คุณเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณจะไม่พบในข้อเขียนของคนอื่น พระเจ้าได้ประทานข้อพระคัมภีร์ในพระคริสต์ให้กับพวกเราผ่านทางอัครทูตเปาโล ท่านได้รับการเปิดเผยสำแดงมากกว่าคนอื่น อัครทูตเปโตรได้อ่านจดหมายของเปาโลและกล่าวว่า สิ่งที่เปาโลเขียนนั้นเข้าใจยาก และเพราะเหตุนี้มีหลายคนที่เอาไปบิดเบือน แต่ตราบใดก็ตามที่เราอยู่กับพระวจนะของพระเจ้า เราปลอดภัย เอเมน ในห้องนี้มีใครที่อยู่ในพระคริสต์แล้วบ้าง ทุกคนนะ คุณคือ ทุกอย่างที่ข้อนี้พูดถึง คุณคือคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว และสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ถ้าเราฟังคำพูดของคนทุกวันนี้ดูเหมือนว่าเขายังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว คำหนึ่งที่มักจะฮิตติดปากคริสเตียนก็คือ พวกเราก็แค่คนบาปที่รอดโดยพระคุณ เราอาจจะไม่คุ้นเคยกับคำนี้ที่นี่ เพราะเราสอนอย่าง ตามพระคัมภีร์ตั้งแต่แรก เป็นไปได้ไหมที่เราเป็นเพียงคนบาป ที่รอดโดยพระคุณ ถ้าเป็นเมื่อก่อนใช่ครับ แต่ในปัจจุบันเรายังเป็นคนบาปที่รอดโดยพระคุณหรือเปล่า ถ้าคุณยังเป็นคนบาปอยู่ถามว่าคุณจะพ้นบาปเมื่อไหร่ ถ้าคุณยังเป็นคนบาปอยู่ นั่นหมายถึงพระโลหิตของพระเยซูก็ยังชำระคุณไม่ได้ในวันนี้ แล้วเมื่อไหร่จะชำระได้ ที่อยู่สำหรับคนบาปหลังความตายคือที่ไหนครับ
นรก
ถ้าคุณยังเป็นคนบาปอยู่คุณยังไม่รอด เพราะถ้าคุณรอดโดยพระคุณแล้ว คุณไม่ใช่คนบาปอีกต่อไปแล้ว เอเมน
เอเมน
แต่บางครั้งเราเจอคนอื่นแล้วเขาพูดนะครับ เราไม่ต้องไปแก้อะไรเขา เอเมน พระคัมภีร์บอกคนที่ไม่รู้ก็ปล่อยให้ไม่รู้ต่อไป แต่อย่างไรก็ดีนะครับ เราจะต้องศึกษาเพื่อที่เราจะได้เตรียมตัวเราให้พร้อมที่พระเจ้าจะใช้งานเราได้ ใครจะเชื่ออย่างไรก็ตามเราต้องเชื่อตามพระคัมภีร์ และผมเชื่อว่าถ้าเราเชื่อตามอัครทูตเปาโลเราไม่พลาดอย่างแน่นอน งั้นขอให้พวกเราพูดนะครับ เหตุฉะนั้น
เหตุฉะนั้น
ข้าพเจ้าอยู่ในพระคริสต์
ข้าพเจ้าอยู่ในพระคริสต์
ข้าพเจ้าเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว
ข้าพเจ้าเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว
ขอให้เราเปิดมาที่ยอห์นบทที่3ด้วยกัน ในยอห์นบทที่3เนี่ยมีชายคนหนึ่งเป็นขุนนางของพวกยิว และนอกเหนือจากนั้นเขาเป็นฟาริสี นั่นหมายถึงเขาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าอย่างจริงจัง ชายคนนี้ได้มาหาพระเยซูในยามมืดนะครับ เพื่อมาสนทนากับพระองค์ พี่น้องครับ เรารู้อยู่แล้วว่าพวกฟาริสี พยายามที่จะหาเรื่องพระองค์ เพราะว่าพระองค์สอนแตกต่างจากพวกเขา และบางครั้งคำสอนของพระองค์ก็แทงหัวใจของพวกเขา นิโคเดมัสแตกต่างจากฟาริสีคนอื่น เขาอาจจะไม่กล้าเข้าข้างพระองค์นักในเวลากลางวัน แต่กลางคืนเข้ามาหาพระองค์ นี่เป็นเรื่องที่ดีนะครับ พี่น้องเรามาหาพระองค์ได้ตลอดเวลา เอเมน
เอเมน
คืนนี้คุณจะไปหาพระองค์ไหม
เอเมน
เขาเข้าไปทูลกับพระองค์และบอกพระองค์เป็นอาจารย์ที่มาจากพระเจ้า เขามองเห็นจากไหน เขามองเห็นจากการอัศจรรย์ที่พระองค์ได้ทำ แต่เขายังไม่รู้อย่างหนึ่งคือเขาไม่รู้ว่าพระองค์เป็นบุตรของพระเจ้า พระเยซูทราบว่าเขามาทำไม พระเยซูทราบว่าเขามาเพราะเขาแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าจริงๆ และพระองค์รู้ว่าเขาแสวงหาแล้วและไม่พบในระบบฟาริสีของพวกเขา เมื่ออ่านพันธสัญญาเดิมเขาจะพบว่าในชีวิตของเขาก็มีความบาป ไม่ว่าเขาจะทำดีแค่ไหนเขาก็ยังเป็นคนบาปอยู่ พระเยซูจึงได้ตอบตรงกับที่เขาตั้งคำถามไว้ในใจ พระองค์ตรัสว่า ถ้าผู้ใดไม่บังเกิดใหม่ ผู้นั้นจะเข้าแผ่นดินสวรรค์ไม่ได้ เงื่อนไขเดียวนะครับ ที่จะเข้าแผ่นดินสวรรค์ได้ คือต้องเกิดใหม่ นี่เป็นคำสอนที่ฟาริสีไม่เคยได้ยินมาก่อน คุณต้องเข้าใจนะครับ ฟาริสีท่องพระคัมภีร์5เล่มแรกได้ ในห้องนี้มีใครท่อง5เล่มแรกได้บ้าง เล่มเดียวได้ไหม ปฐมกาลนี่ยาวนะ เล่มแรกเรายังไม่ผ่าน พวกนี้เก่งมาก อ๋อ สักครู่ พวกนี้เก่งมาก แต่สิ่งหนึ่งก็คือพวกเขาไม่รู้ว่าเขาจะเข้าแผ่นดินสวรรค์ได้อย่างไร ยิ่งอ่านพระบัญญัติก็ยิ่งรู้ว่าเราเป็นคนบาปนะแต่พระเยซูบอกว่าเราจะต้องบังเกิดใหม่ เขาอยากรู้ว่าแล้วเขาจะเกิดได้ยังไง เขาเลยถามพระองค์บอกว่าคนชราแล้ว นั่นหมายถึงตัว นิโคเดมัสเองก็คงชราแล้วนะ คนชราอย่างข้าพเจ้าจะเข้าไปในครรภ์ของมารดาแล้วเกิดมาอีกรอบได้อย่างไร เขามองอะไรอยู่ครับ เขามองฝ่ายธรรมชาติ เขามองว่าการเกิดใหม่คือการเกิดฝ่ายธรรมชาติ แต่พระเยซูตรัสว่า ซึ่งบังเกิดจากเนื้อหนังก็เป็นเนื้อหนัง อย่างพวกเราเกิดมาในโลกใบนี้กี่ปีมาแล้วเนี่ย เราเกิดมาฝ่ายเนื้อหนัง เราเป็นเนื้อหนัง แต่ซึ่งบังเกิดจากพระวิญญาณก็เป็นวิญญาณ พระเยซูกำลังพูดถึงการเกิดของวิญญาณ ไม่ใช่การเกิดของร่างกาย เรากลับไปเกิดฝ่ายร่างกายได้ไหม ไม่ได้ แต่เราสามารถเกิดฝ่ายวิญญาณได้ไหม ได้
ได้
และนั่นคือเงื่อนไขเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เราเข้าไปในแผ่นดินสวรรค์ได้ เอเมน เอาล่ะ เมื่อเราได้เกิดใหม่ นั่นหมายความว่าเราย่อมต้องถูกสร้างใหม่
สร้างใหม่
ทารกที่เกิดมาในโลกนี้ล้วนแต่เพิ่งถูกสร้างทั้งนั้น สำหรับฝ่ายวิญญาณแล้ววิญญาณของเราถูกสร้างใหม่จริงๆ พี่น้องครับ เวลาทารกเกิดมาในโลกต้องไปอาศัย ร่างกายของคนที่เสียชีวิตไปแล้วไหม เพื่อมาสร้าง พระเจ้าสร้างจากที่ไม่มีอะไรขึ้นมาเลย แล้วทำให้มีขึ้นมาได้ เอเมน เราเป็นเหมือนกับปูเสฉวนไหม ออกจาก <laughs> เขาเรียกอะไรนะ เปลือกอันนึง ไปอาศัยอยู่ในอีกอันนึง เราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เปล่า เราถูกสร้างขึ้นใหม่จากที่ไม่มีอะไรเลย เมื่อเราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ สิ่งที่เกิดขึ้นในวิญญาณของเราก็คือ วิญญาณเราถูกสร้างขึ้นใหม่ ไม่ใช่วิญญาณเดิมอีกต่อไป เอเมน พระเยซูได้ตรัสว่า ผู้ที่เกิดจากพระวิญญาณก็เป็นวิญญาณ 1 เทสะโลนิกาบทที่ 5 ข้อ 23 ได้กล่าวไว้ว่าเรามีอยู่ 3 ส่วน มีวิญญาณ จิตใจ และร่างกาย หลายคนเวลาท่องข้อพระคัมภีร์ข้อนี้จะท่องสลับนะ มันบ่งให้เห็นอะไรบางอย่าง เขาจะท่องว่าเป็นร่างกายก่อน แล้วจิตใจแล้วก็ฝ่ายวิญญาณ แต่จริงๆเราต้องเรียงใหม่นะ วิญญาณมาก่อน แล้วค่อยเป็นจิตใจ แล้วค่อยเป็นร่างกาย ชีวิตคริสเตียนคือชีวิตที่ต้องให้วิญญาณนำ แต่ปัญหาคือเรามักจะให้จิตใจของเรานำ จิตใจนั้นรวมไป